กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการเสรีดราม่านะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์นะฮะแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของเราได้นะครับที่ facebook.com/seridrama นะครับหรือว่าใครที่อยากจะส่งจดหมายเข้ามานะครับสามารถส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาอ่านในรายการนะครับทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูสถานที่อยู่นะฮะด้านล่างนี้นะครับที่อยู่ในการจัดส่งจดหมายนะครับถ้าสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ถนัดในการพิมพ์นะครับส่งอีเมลเข้ามานะครับก็เขียนเป็นจดหมายแล้วก็ส่งเข้ามาก็ได้นะครับมาต่อกันที่ประเด็นดราม่านะครับที่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของ คุณพ่อขอโทษลูกสาวนะครับเรื่องพ่อขอโทษที่ปลูกข้าวผิดนานะครับก็เป็นข้อความจากคุณพ่อท่านหนึ่งซึ่งเป็นนายแพทย์นะครับที่เขาบอกว่าคือเป็นการแสดงความคิดเห็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของระดับการศึกษาของลูกสาวในเมืองไทยเปรียบเทียบกับที่ญี่ปุ่น นะครับก็คือ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทยานะครับถิถาพันธ์นะครับซึ่งท่านมีลูกสาว1คนนะครับซึ่งลูกสาว ท่านนี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ในการเรียนที่ไทยแต่มีการเรียนผลการดีที่ดีผลการเรียนที่ดีขึ้นชัดเจนเมื่อไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเรื่องราวเล่าผ่านเพจของอาจารย์วิทยาเองนะครับเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาครับเนื้อหาโดยสรุปกล่าวว่า ลูกสาวของตนได้เรียน ตั้งแต่เรียนต้องลุ้นตลอดเวลาสอบวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะว่าเทอมนี้จะผ่านหรือไม่ทั้งที่ลูกก็ตั้งใจเรียนดีแต่ไม่เคยได้เกรด3หรือ4เลยบางครั้งลูกก็เคยถามคุณครูว่าทำไมต้องเรียนสูงยากๆเหล่านี้ได้รับคำตอบเพียงเรียนเรียนไปเถอะเป็นประโยชน์ข้างหน้า ซึ่งไม่ตอบตรงโจทย์นะครับจนกระทั่งลูกสาวจบปริญญาตรีที่จุฬาด้วยเกรดเฉลี่ย3กว่าๆนะฮะทั้งที่เพื่อนๆได้เกียรตินิยมกันเยอะตนคิดเสมอว่าลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ดีต่อมาลูกอยากเรียนต่อปริญญาโทในมหาวิทยาลัยไหนก็ได้สาขาใดก็ได้ลูกจึงเรียนมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะฮะในสาขาวิชา Innovative Design เพราะถูกจริตมีวิชา ให้ได้คิดสิ่งใหม่ๆผลปรากฏว่าผลการเรียนลูกดีมากทำให้ลูกเข้าใจว่าญี่ปุ่นมีความเจริญกว่าไทยทำให้ลูกของเขาเข้าใจว่าญี่ปุ่นมีความเจริญกว่าไทยในทุกด้านเทียบกันไม่ได้และสิ่งสำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้นเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่เคยหยุดนิ่งทางด้านความคิดในขณะที่ไทยเราก็ยังไม่เข้าใจว่าความคิดคืออะไร
คือตรงนี้จะบอกว่าไม่สำเร็จในประเทศไทยก็ไม่ได้นะเพราะได้3กว่า
ของจุฬาด้วยนะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สะใจสมใจเท่าที่เขาอยากได้
ครับ ครับ
เหมือนพี่เคยสอนหนังสือมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันร้องไห้
ครับ
กลัวไม่ได้เอ
อ่าฮะ
คือไม่ใช่ว่ากลัวตกนะกลัวไม่ได้เอ เขาบอกว่า พ่อเขาก็เป็นศาสตราจารย์แม่เขาก็เป็นอาจารย์จุฬา
อ๋อ ครับ
พี่สาวเขาก็เข้าอักษรศาสตร์จุฬาได้เกียรตินิยมแต่เขาอยู่คณะวารสารศาสตร์
ครับ อือฮึ
แค่เขามาอยู่วารสารศาสตร์เขาก็แย่แล้วในฐานะที่เป็นคนเดียวในครอบครัว
ครับ
ที่เรียนธรรมศาสตร์ไม่เรียนจุฬา
อือฮึ
ถ้าเกิดไม่ได้ A อีกเนี่ยแย่อันนี้คืออาจจะเป็นความคาดหวังที่สูง
ครับ อือฮึ
นะครับ ทีนี้สิ่งที่พี่เห็นด้วยก็คือว่า ถ้าหากว่าครูบาอาจารย์เนี่ย สอนยากจนเกินไปและออกข้อสอบยากจนเกินไปและไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย
ครับ
มันทำให้เด็กหนักไปเปล่าๆเราควรจะสอนสิ่งที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง
ฮะ ครับ
อย่างเวลา พี่มาทำงานตั้งแต่อายุ28 จนถึงปัจจุบัน 60 กว่าแล้วเนี่ย สถิติที่ใช้เวลาทำวิจัยทางด้านธุรกิจนะครับ เราก็จะใช้ frequency ความถี่ ใช้ percentage ใช้ร้อยละ ใช้เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มซึ่งเป็น chi square เราใช้แค่นั้นแต่สถิติที่เรียนกันเนี่ยยากยากยากเยอะแยะมากมายก่ายกองมันเกินกว่าจุดของความจำเป็นที่จะใช้
ครับ อือฮึ
ครับ
นะครับซึ่งมันเกิดกระแสสองฝั่งครับฝั่งแรกก็บอกว่า คือฝั่งแรกก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าการศึกษาไทย เป็นแบบเนี้ยก็คืออาจจะไม่ค่อยทันสมัยเทียบเท่ากับประเทศที่เขาเจริญแล้ว
อืม อืม
นะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งก็บอกว่าอ้าวแล้วมันแย่ตรงไหนลูกจด3กว่าจุฬาด้วย
ก็นั่นไงพี่บอกมันไม่สะใจเขาเท่านั้นเอง
อื ม
เขาคิดว่าลูกเขาน่าจะได้คะแนนดีกว่านี้
ครับ
น่าจะได้เกียรตินิยมแต่ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมคือ
แต่มันก็เป็นความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าข้อสอบเมืองไทยบางครั้งก็ยาก ครูบาอาจารย์ก็ไม่ให้คะแนนกัน ง่ายๆนะคะ
อืมคือเอาเป็นว่าเราเก็บตังค์ส่งลูกเรียนเมืองนอกไปเลยดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้น
ก็ถ้ามีตังค์หลายคนก็ทำแล้วนี่ หลายคนก็ทำแล้ว
<chuckles> ครับ อืมก็กลายเป็นว่ามัน <tsk> โอ้โฮแล้วมันจะพูดยังไงดีอะแล้วเราจะการศึกษาของเรามันจะพัฒนาหรือว่าต้องรอให้ประเทศไทยเราเป็น Next ก่อน
อุ้ย
เจริญก่อนการศึกษามันจะได้อัปขึ้นมา
เราเป็นตั้งนานแล้ว เราเป็นตั้งนานแล้ว เราพัฒนาอุตสาหกรรมมานานแล้วเพียงแต่การศึกษาของเราเนี่ยมันก็มีครูจำนวนหนึ่ง
ครับ อืม
ที่ยังไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการสอนยังไม่เปลี่ยนวิธีการออกข้อสอบ นะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เด็กไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่
อือฮึครับ รบกวนอาจารย์พูดถึงผู้ปกครองสักนิดหนึ่งว่าการศึกษาของไทยเรายังพอมีความหวังอยู่บ้าง
ก็มีแล้วแต่มหาวิทยาลัยแล้วแต่คณะ มันไม่สามารถสรุปโดยรวมได้
ครับ
นะคะ คือบางคณะ ของบางมหาวิทยาลัย
อืม
ก็ยังใช้ได้อยู่
ครับ
แต่บางคณะ ซึ่งอาจจะเป็นคณะเดียวกันกับที่ดีในมหาลัยโน้นนะคะ
อืม
อาจจะไม่ดีในอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ดูหลักสูตร
ครับ
ดูผู้สอน
ดังนั้น
ในการเลือก
ต้องช่วยลูกเลือกไหม
ไม่หรอกให้ลูกเขาโตแล้วให้เขาศึกษาหาข้อมูลของเขาเอง
ครับ
นะคะอย่าติดยี่ห้อก็แล้วกัน
ครับ
คือถ้าเราติดยี่ห้อเราก็บอกต้องเรียนจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเกษตรนิด้า
อืม
แต่บางทีวิชาบางวิชาที่สอนอยู่ที่มหาลัยเหล่านี้อาจจะมีมหาลัยกรุงเทพสอนดีกว่าด้วยก็ได้
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่มี
เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะดีกว่าด้วยก็ได้
หรือความสามารถของครู
ครับ
นะ ครูอาจจะเป็นคนที่สอนเก่งกว่า
อืม
หรืออาจจะเป็นครูมีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อย่างธุรกิจบัณฑิตเขาก็รับคนที่อย่างคณะนิเทศเขาเนี่ยเขาก็รับคนที่เคยทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนเข้าไป
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
อย่าติดยี่ห้อ
อ๋อ
ดูหลักสูตรก็ดูอาจารย์ผู้สอน
ครับผมนี่เคล็ดลับจากอาจารย์เสรีนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ทัวร์จีนอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะทีมงานนะครับ นะครับไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าดราม่ากันเรื่องอะไรนะครับอันนี้เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นแจ่งแห่งหนึ่งมุมหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่จะมีแจ่งอยู่หลายๆจุดนะครับก็เหมือนเป็นประตูเมืองแหละปรากฏว่ามี
ค่ะ
คนจีนนะฮะขึ้นไปกางเต็นท์อยู่ด้านบนเลยนะครับ จากภาพเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยปกติแล้วตรงนี้มันห้ามขึ้นนี่นาอาจารย์เห็นภาพแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนจีนเลยอันนี้
ก็ตรงนี้นะหนึ่ง ไกด์อยู่ไหน ไกด์ได้พูดจาแนะนำอะไรเขาหรือเปล่าว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
แล้วเขาขึ้นไปทำอะไรอ่ะกางเต็นท์เพื่อถ่ายรูป
ไม่รู้เขา อันที่สองตำรวจอยู่ไหน
ครับ
คือถ้าตำรวจและไกด์ทำหน้าที่ อย่างไม่ขาดตกบกพร่องภาพนี้ต้องไม่เกิด
ชาว คือมีข่าวมาว่าเขานอนหนึ่งคืนครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็คือกางเต็นท์ค้างอย่างเงี้ยโดยที่ คนไม่ได้สังเกตอะว่างั้นเถอะนะครับ ตำรวจหายไปไหน
คนทั่วไปไม่สังเกตแต่ตำรวจต้องสังเกต
นั่นน่ะสิผมก็ว่าคืออันนี้มันเป็นโซนด้านในครับคือแจ่งมันจะมีด้านนอกนอกคูเมืองกับด้านในอันนี้คือด้านในคูเมืองนะครับ
เข้าใจ แต่ตำรวจต้องมีการลาดตระเวนไม่ใช่เหรอจะนอกจะในก็ต้องเห็นนี่
ครับ
แล้วไกด์อะไกด์อยู่ไหน
เผลอๆอาจจะมาเองป่ะครับเดี๋ยวนี้คนจีน
ไกด์ไม่แนะนำหรือว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อืม เป็นภาพ
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นตำรวจ ท่องเที่ยว ต้องจัดการ
ครับผม
อย่าปล่อยให้เกิดขึ้นอีก มันไม่ใช่ภาพที่น่าดูเลย
มาดูข้อความนะครับนี่มาดูข้อความนิดนึงก็แล้วกันนะครับเคยได้คุยกับน้องที่มช.นะครับ ค่ะเขาเล่าว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวจีน เปิดประตูห้องเรียน <laughs> ห้องเลคเชอร์ที่กำลังเรียนอยู่เข้ามาดูเลย แถมยังเดินมาชาร์จแบตมือถือด้วยครับ
พี่ไม่อยากวิจารณ์มากจริงๆนะเพราะได้รับการขอร้องมา
ครับ
นะคะ คือคนที่เขาเป็นคนบริหารประเทศ
ครับ
เขาก็บอกว่าเราอาศัยรายได้จากเขาอยู่
อืม
เขาเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่
ครับ
ที่มา
อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็เข้าใจในมุมของ อาจารย์เฉลิมชัยนะครับหลังจากที่ทำคลิปตอบโต้มาล่าสุดก็บอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจนักท่องเที่ยวจีนเหล่านั้นเพียงพอไหมแล้วเราพร้อมที่จะรองรับ
ใช่
นักท่องเที่ยวเหล่านั้นไหม
เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกพี่ไม่อยากวิจารณ์มากแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาขอมา ว่าอย่าด่านักท่องเที่ยวจีนมากนักเขาเป็นรายได้หลักของเราอ่ะโอเค
ครับ
ปล่อยเขาไปก็แล้วกันแต่ทีนี้ใครที่มีหน้าที่ก็ดูแลด้วย
อย่างไกด์ตอนนี้มันมีประเด็นดราม่าว่าแล้วไกด์คนไทยไปไหนเวลานักท่องเที่ยวจีนไปเป็นไกด์ประจำทัวร์ไหมหรือว่าเป็นไกด์แค่ฟรีแลนซ์ที่ไปถึงสถานที่แล้วก็ค่อยดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นไงพี่ต้องบอกไกด์ต้องดูแลให้ดี
ดังนั้นต้องอยู่ที่การจัดการการท่องเที่ยวด้วย
ไกด์ต้องแนะนำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และตำรวจท่องเที่ยวก็ต้องดูกันให้จริงจังไม่ใช่ว่าแค่ตั้งมาให้เป็นตำรวจท่องเที่ยวเราไม่ได้ทำอะไร
ครับ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะข้ามเรื่องนี้ไปนะครับหลังจากที่คือประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเราก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวดังนั้นเราจะจัดการกับนักท่องเที่ยวอย่างไรนะครับให้เขาอยู่ในกรอบของประเทศไทยนะครับก็ฝากไปด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับไกด์ชาวไทยที่ดูแลนักท่องเที่ยวจีนนะครับมากันที่มุกตลกไทยที่ชาวโลกเขาไม่ตลกด้วยนะครับมาดูประเด็นแรกกันเลยแล้วกันนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับการประชุมคณะกรรมการสิทธิคนพิการสมัยที่ 15 ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยมีนายไมตรีอินทุสุดปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของชาติหรือว่าพม.ครับเป็นผู้นำคณะมีภารกิจนำเสนอรายงานประเทศภายใต้พันธกรณีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการซึ่งเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2559 นะครับมีคนนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ครับและได้มีการปกปิดชื่อมีแต่ระบุอย่างเดียวว่าUnited Nations Human Rights ครับที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรื่องเล่าว่านะฮะอายขายหน้าคนไทยเป็นอย่างมากเมื่อเจอเหตุการณ์นี้นะครับเมื่อวานนี้เป็นการพิจารณาความคืบหน้าของการปฏิบัติตามอนุสัญญาการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการของประเทศไทยแต่ที่น่าตลกคือ แต่ไม่ตลก แต่ที่น่าตลก แต่ที่น่าตลกแต่ไม่ตลกคือปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้าคณะผู้แทนไทยได้เล่นตลกกับความพิการของน้องผู้หญิงที่พิการตัวแคระในทีมต่อหน้าคณะกรรมการและทุกคนในห้องขณะที่ผู้แทนไทยก็หัวเราะรับมุกกันเองแต่ทั้งห้องเงียบกริบ เล่นมุกยังไงอะครับ ข้อความประมาณนี้อาจารย์ คือ
ก็เป็นว่า มันมีหลายครั้งที่รายการโทรทัศน์ก็โดนด่า
ครับ
นะคะอย่างเช่นเอาคนดาวน์ซินโดรมมาเล่นล้อเลียน
อ่า
หรือเอาคนแคระมาล้อเลียนหรือเอาคนพิการมาล้อเลียนในรูปแบบอื่นๆคนตาบอดคน ขาเทียมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คืออย่าไปสนุก กับความบกพร่องของคนอื่น
ครับ
การที่เราสนุกกับความบกพร่องของคนอื่นนั้นแสดงเห็นว่า เราไม่ให้เกียรติคนที่มีความแตกต่างจากเรา
ครับ
การที่เขาเป็นคนพิการนั้นเนี่ย มันก็เป็นสภาพที่เขาก็ต้องยอมรับอยู่แล้วด้วยความรู้สึกไม่เป็นสุข แล้วเราจะเอาเรื่องของเขามาล้อเลียนมาเล่น ให้เขารู้สึกว่าโทมนัสมากไปกว่านั้นเหรอ
อ๋อ ผมรู้แล้วข้อคือ วิธีการล้อเล่นของเขาก็คือ let me introduce Miss Jenjira please stand up ซึ่งเขาเป็นคนพิการ
เขายืนอยู่แล้วเขายืนอยู่แล้วเขาเตี้ย
อ่านะครับ
ก็เหมือนเวลาเราล้อเพื่อนเราที่เตี้ย
อืม
นะคะก็บอกเฮ้ยยืนขึ้นสิ
คือมุกไทยแต่ว่าฝรั่งเขาแบบว่าอึ้งอ่ะ
เขาก็อึ้งว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเขาไม่เล่นกันไง
เหยียดใช่ไหมครับ อ่า
หรือมันอย่างคนที่ตาตีเนี่ยเวลาเขาพูดเฮ้ยจะพูดอะไรก็ลืมตาหน่อยสิแต่จริงๆเขาลืมตาอยู่แล้ว
ครับ
มุกอย่างเงี้ยไม่ควรเล่น
ฮะแต่ว่าเพิ่มเติมคือผู้ที่ถูกล้อนะฮะออกมาแก้ตัวให้ก็บอกว่าไม่ได้ถือสาเรื่องดังกล่าวนะครับ
คุณไม่ถือสาแต่ฝรั่งเขามองดูว่าเป็นการกระทำที่แย่มาก
ครับ ด้านปลัดพม.ออกมาชี้แจงเหตุผลสั้นๆผ่านแอปพลิเคชัน LINE ว่าไม่ใช่ความจริงไม่ได้หยอกล้อผู้พิการจนน่าเกลียดและตอบข้อซักถามของต่างชาติได้และไทยได้รับคำชื่นชมที่สามารถดูแลสวัสดิภาพของผู้พิการได้อย่างดีครับ
คนละประเด็นกันค่ะ คนละประเด็นกันค่ะ
อืม ครับ
สิ่งที่เป็นนำเสนอว่าเราดูแลดีนั่นหนึ่งประเด็น แต่ส่วนที่ว่าเรา
อืม
introduce เขาโดยขณะที่เขายืนแล้วเราบอกให้ยืนขึ้น
อืม
อันนั้นคือล้อเลียนอย่างแท้จริงค่ะ
ครับผมดังนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องของการเล่นแบบไทยๆในระดับสากล
และที่เราหัวเราะกันแต่ว่าคนอื่นเขาอึ้งเนี่ยเพราะเขาคิดว่านั่นไม่ควร
ครับผมอ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะกับรายการท่องเที่ยวนะครับพาเที่ยวธรรมศาสตร์โดยพระเอกชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มชอนจินดาโชตินะครับอันนี้เป็นรายการที่ออก on air เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็มีการแนะนำจุดต่างๆของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โดยมีการแนะนำพูดถึงอนุสาวรีย์ปรีดีพนมยงค์ว่าคนธรรมศาสตร์เนี่ยเด็กธรรมศาสตร์เนี่ยต้องมากราบไหว้อยากสอบเข้าที่นี่ต้องไหว้ อนุสาวรีย์ปรีดีพนมยงค์
ไม่จริง
นะครับแล้วก็ต้นโพ ลานต้นโพมีไว้กราบไหว้ขอเกรด
ไม่จริง
แล้วก็มีการถ่ายรูปนะฮะฝรั่งที่มานั่งเล่นกีตาร์ข้างๆขอทาน แล้วก็บอกว่าเป็นภาพที่โรแมนติกมากๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมีคอมเมนต์ในรายการนะครับว่ามันไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่ามันทำให้ประวัติศาสตร์ต่างๆของธรรมศาสตร์เนี่ยพังพินาศไปหมด นี่นะฮะนี่คือภาพ
ก็คือมันไม่จริงไงไอ้เรื่องที่บอกว่าอยากสอบเข้าธรรมศาสตร์ได้ต้องไปไหว้อนุสาวรีย์ท่านปรีดีเนี่ยก็ไม่จริง
ครับ
แล้วลานโพก็ไม่ได้มีไว้เพื่อขอเกรด
เดี๋ยว ขอถามทีมงานด้วยฮะว่าชอนจินดาโชตินี่จบจากธรรมศาสตร์หรือเปล่า นะฮะ เพราะว่าคือพาเที่ยวพาโอ้เจ้าตัวจบจากธรรมศาสตร์ด้วย ใน
นั่นแหละ
มุมของนักศึกษาเขามองมุมนี้เหรอครับอาจารย์
เขาเองอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้มั้ง
คือเหมือนกับว่ารุ่นพี่บอกมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ พี่เป็นรุ่นแก่ไปแล้วมั้ง
อาจารย์ในรุ่นอาจารย์ครับถ้าเป็นอนุสาวรีย์ท่านปรีดี
ยังไม่สร้างด้วยซ้ำ
อ๋อ <laughs> ยุคนั้นยังไม่สร้าง
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ยุคนั้นจะไปกราบที่ไหนอ่ะยังไม่มี
อ๋อ ลานโพล่ะครับมียังครับ
ลานโพก็มีไว้นั่งเล่นกัน
อ่าฮะ
ไม่เห็นจะมีใครไปกราบไหว้อะไรในแง่ขอเกรด
แต่ยุคนี้อาจจะมีการพันต้นแล้วหรือเปล่าครับ
พันต้นก็ไม่ใช่ไปขอเกรด
<laughs> นี่ไงก็เลยทำให้เด็กธรรมศาสตร์ทั้งหลายนะครับออกมาคอมเมนต์รายการว่ารายการนี้มันแย่มากเลยคนก็มองไปที่ว่าตัวพิธีกรเองข้อมูลไม่แน่น
ใช่
บางคนก็มองว่าครีเอทีฟรายการดิที่แบบว่าปล่อยมาได้ยังไงแบบนี้
ไม่ทำการบ้าน
โปรดิวเซอร์รายการล่ะที่ตัดต่อออกมา
และถ้ามีเด็กจำนวนหนึ่งทำเช่นนั้นแต่มันก็ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมของธรรมศาสตร์
ยอมได้ยังไง ครับ ครับ และอย่างภาพที่โรแมนติกที่เกิดขึ้นจากการบรรยายของพิธีกรด้วย มันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น
มันโรแมนติกตรงไหนเล่นกีตาร์ข้างคนขอทาน
หรือว่าเป็นมุม
ถ้าจะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ผมประทับใจโอเค คือคนเราสามารถประทับใจได้
ครับ แต่ก็มีกระแสว่านี่รู้ไหมชอนตอนนี้เนี่ยเขาไม่ให้ขอทานบริเวณนี้หรอกนะ
นะ ถูกต้องไง
เขากำลังรณรงค์ด้วยซ้ำว่าไม่ให้ขอทานบริเวณ รอบๆนี้
ส่วนคุณจะประทับใจกับเรื่องของคุณแต่ไม่ใช่โรแมนติก
ครับ ครับผม นะครับแล้วก็หวังว่านะครับ โปรดิวเซอร์ต้องเตือนไหมครับโปรดิวเซอร์รายการเนาะ
แน่นอนไม่ว่าใครก็ตาม
นะฮะ ครับ
Creative Producer ทุกคนต้องทำการบ้านให้ดีพอ
ครับผม
ค่ะ
นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะพักเบรกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเบรกสุดท้ายนะครับสักครู่เดียวครับ